กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 24-28 พฤษภาคม 2564 ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ 25 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง เพื่อรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ให้สถานประกอบกิจการ ปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการทั้งหมด 4 แห่ง ประเภทกิจการก่อสร้างและผลิตแหอวน มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 2,390 คน เวลา 15:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกันดำเนินกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันรักต้นไม้ และดำเนินกิจการ 5 ส จัดภูมิทัศน์ทำแปลงปลูกผักในพื้นที่บริเวณด้านหลังสำนักงาน เพื่อรองรับผลกระทบทางเศรษฐกิจ ตามนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการออกกำลังกายและการทำงานเป็นทีม วันที่ 27 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง เพื่อรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการขนาดใหญ่ที่มีลูกจ้าง 500 คนขึ้นไป และสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยงจำนวน 3 แห่ง ประเภทกิจการผลิตเครื่องแต่งกาย สถานีบริการน้ำมัน ผลิตและจำหน่ายข้าวโพดและหน่อไม้ส่งออก มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 4,077 คน วันที่ 28 พฤษภาคม 2564 เวลา 9:30 น.นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจจังหวัดขอนแก่น ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วยแอปพลิเคชัน Zoom ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานการประชุม เวลา 10:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีนายจ้างประเภทกิจการร้านอาหาร ฐานฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 ซึ่งพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องไว้ดำเนินคดีแล้ว เวลา 13:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง เพื่อรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการขนาดใหญ่ที่มีลูกจ้าง 500 คนขึ้นไป ณ สถานประกอบกิจการประเภทคลังสินค้า ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และการผลิตขนมปังจำนวน 3 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 2,560 คน โดยมีลูกจ้างต่างด้าวจำนวน 267 คน และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้างและลูกจ้าง ประเภทกิจการซ่อมบำรุงท่อประปา รับเหมาก่อสร้าง ขนส่งสินค้า เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานและด้านความปลอดภัยในการทำงาน พร้อมทั้งดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างทำงานประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้างจำนวน 6 ราย เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้างเป็นเงินกว่า 22,000 บาท และดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างประเภทกิจการรับเหมาค่าแรง ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์จำนวน 2 ราย ให้ได้รับเงินค่าจ้างเป็นเงินกว่า 64,000 บาท และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข 043-236-277 ต่อ 103 หรือ 104 ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ